คุณวีณรัตน์ตั้งประเด็นว่าทำไมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จึงกลายเป็นเป้าของการโค่นล้มโดยประชาชน
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยประชาธิปไตยน่าจะเป็นระบอบการปกครองที่ที่ดีที่สุดในโลกแล้วถูกไหมคะทุกประเทศเนี่ย
หรือที่เลวน้อยที่สุดวิน
อ่าเลว <laughs> เลวน้อยที่สุดในโลกแล้ว
วินสตันเชอร์ชิลเคยบอกว่าระบอบประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุด แต่ในภาวะที่ไม่มีอะไรดีกว่านี้ให้ถือว่า นโยบายหรือว่าแนวทางที่เลวน้อยที่สุด เท่าที่จะรับได้นี่ก็มันก็มีจุดอ่อนคือระบบเลือกตั้งเลือกตั้งก็โกงกันได้พอเลือกไปแล้ว อำนาจผู้มีอำนาจใช้ผิด หรือว่าละเมิดสิทธิคนอื่นหรือว่าเป็นเผด็จการเสียงข้างมากมันก็มีจุดอ่อนของมันไม่ใช่ว่าเกิดวิกฤตในไทยก็ดียูเครนก็ดีเนี่ย ก็เพราะ รัฐบาลอ้างเสียงข้างมากแล้วไปออกกฎหมายต่างๆที่ทำให้ประชาชนอย่างน้อยบางส่วนไม่พอใจและไปกระทบความรู้สึกเช่นพรบนิรโทษกรรมของไทย หรือที่ยูเครนก็คือการที่ประธานาธิบดีไม่ยอมลงนามความร่วมมือกับสหภาพยุโรปต่อมาก็ออกกฎหมายห้ามการประท้วงห้ามแม้กระทั่งการสวมหมวก กันน็อก ที่จะไป ร่วมการต่อต้านรัฐบาล กฎหมายต่างๆเหล่านี้ออกมาเพราะเสียงข้างมากมีได้โดยไม่ฟังเหตุฟังผลฉะนั้นถ้าถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมประเทศที่เลือกตั้งแล้วมีรัฐบาลแล้วมาจากเสียงส่วนใหญ่แล้วยังถูกโค่นล้มเพราะการสื่อสารด้วยเทคโนโลยีนั้นคล่องตัวมากขึ้นคนสามารถสื่อสารนัดหมายชุมนุมและเอาความไม่ดีไม่ถูกต้องรัฐบาลขึ้น Facebook ขึ้น Twitter ยังไงยังไงเนี่ยรัฐบาลก็ห้ามไม่ได้เสียงส่วนน้อยก็จริงแต่เป็นเสียงที่ต่อเนื่องเสียงที่มีการรวมตัวกันเสียงที่มีพลังเช่นมาจากปัญญาชนนักศึกษานักธุรกิจ เสียงของคนที่มีอำนาจต่อรอง ขณะเดียวกันก็จะมีคนอ้างว่าโอ้นี่เสียงส่วนใหญ่อยู่ชนบทนี่ ต้องเคารพ ชนบทนี่ชนบทก็เริ่มมีปัญหาเศรษฐกิจแย่กรณีของไทยก็ชัดเจนนะครับชาวนามีปัญหากับรัฐบาลเรื่องนโยบายจำนำข้าว คุณมีเสียงส่วนใหญ่ก็จริงเขาเคยลงคะแนนให้คุณด้วยซ้ำไปแต่มาถึงวันนี้ถ้านโยบายของคุณเนี่ยมันไม่สามารถจะเป็นจริงได้เสียงส่วนใหญ่ที่เคยให้คุณเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนใจได้ฉะนั้นโหวตให้คุณเมื่อสองปีก่อนไม่ได้แปลว่าให้อำนาจคุณปกครองสี่ปีเต็มๆนะ ระหว่างทางถ้าคุณทำไม่ดีเนี่ยคุณก็จะต้องถูกตรวจสอบ
แต่ผู้นำทั้งสามประเทศนี้นะคะพอเจอเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงใหญ่ก็จะอ้างประชาธิปไตยเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับ
ว่าตัวเองเนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะคะมาจากเสียงของคนส่วนใหญ่แล้วก็ต้องรักษาระบอบประชาธิปไตยราวกับนัดกันมาเลยนะ
เคยพูดอยู่แล้วว่า เราจะไม่ให้มีที่ยืนกันเลยหรือนะคะดิฉันเองก็อยู่วันนี้เพื่อรักษาประชาธิปไตย หลายคนก็ออกมาให้ดิฉันบอกว่าลาออก แต่ถามว่าการลาออกนี้เป็นคำตอบหรือเปล่า ถ้าการลาออกนี้เพื่อเปิดทางให้เป็นสุญญากาศ เพื่อเปิดทางให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เป็นไม่เป็นประชาธิปไตย ดิฉันจะทำได้อย่างไร
Посредники, с которыми я работаю,
I'm not going to leave Ukraine or go anywhere.
что
I'm not going to resign.
они дают
I'm a legitimately elected president.
гарантии безопасности.
In Venezuela, we are prepared to go to the ultimate consequences in the defense of our peace, our independence, and our democracy.
ที่สำคัญที่ยังไม่เกิดในเมืองไทย และหวังว่าไม่เกิดก็คือที่ยูเครนนั้น อเมริกาสหภาพยุโรปเนี่ยเข้ามาช่วยฝ่ายต่อต้านอย่างชัดเจน
โอ้มหาอำนาจนี่เรียกว่าฝั่งหนึ่งก็รัสเซีย อีกฝั่งหนึ่งก็ยุโรปตะวันตกกับสหรัฐอเมริกาเปิดเผยมากๆเลยอย่างจอห์นแครีนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยออกมาพูดชัดเจนเลยบอกว่า
เปิดเผยเลย อืม ครับ
เนี่ยที่มีการเอาประธานาธิบดีออกไปโหวตออกจากในสภาเนี่ยนี่แหละหนทางสู่สันติภาพและเสถียรภาพอ้าวเป็นอย่างนั้นไป
อืม อืม ใช่ใช่
ในขณะที่ทางรัสเซียรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะเซอร์ไกลาฟรอฟก็บอกว่าแบบนี้เรียกว่ากบฏหรือเปล่า แบบนี้เรียกว่ารัฐประหารหรือเปล่าเนี่ยยึดอำนาจนี่แบบนี้
อ่ะคู่ อ่ะ
Is Ukraine becoming the twenty-first century proxy war between Russia versus Western Europe and the United States?
Is the Ukraine uh, the twenty-first century proxy war between Russia and the West? Certainly yes, because uh, historically Russia always uh, saw us as part of Russia, and uh, we want to move towards the West, and the West wants Ukraine, a very strategically important country, to be leaning towards Western values, certainly not towards Russian values. But uh, we've been always in between these two worlds, and uh, hopefully we'll make a choice uh, towards the West and towards uh, democratic reforms for our government and for our society.
แต่อเมริกากับโลกตะวันตกมีผลประโยชน์ ถูกไหมคะคุณสุวิชัย เพราะฉะนั้นเขาถึงสนับสนุนผู้ประท้วงเต็มที่
ใช่ ก็นโยบายสหรัฐไงที่มีคนวิจารณ์ว่าเอ๊ะสหรัฐนี่ในเรื่องยูเครนยืนอยู่ข้างหนึ่ง แต่ในประเทศไทยสหรัฐยืนอีกข้างหนึ่ง ที่ยูเครนนี่สหรัฐยืนอยู่ข้างผู้ต่อต้าน
ชัดเจนเปิดเผย
ชัดเจนทุกแถลงการที่ออกมานะ จะบอกว่ารัฐบาลต้องเคารพในสิทธิเสรีภาพของการต่อต้านประท้วงตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ต้องเคารพเรื่องประชาธิปไตยนี่เป็นส่วนสำคัญของประชาธิปไตยที่ยูเครน แต่พอเป็นเรื่องเมืองไทยเนี่ยสังเกตว่าแถลงการออกมา นี่ขอให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ขอให้อย่าใช้ความรุนแรง และน้ำเสียงก็ออกไปทางด้านว่าผู้ประท้วงทำไม่ถูก
อืม
ฉะนั้นชัดเจนว่ามันเป็นมาตรฐานมากกว่าหนึ่งของสหรัฐ
แต่ถ้าเป็นที่เวเนซุเอลาอันนี้แน่นอนไม้เบื่อไม้เมากับสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะคะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาก็จะออกมาบอกว่า
อืม
เอ๊ะ เวเนซุเอลาเนี่ยใช้กำลังเกินกว่าเหตุหรือเปล่าในการที่จะปราบปรามผู้ประท้วง
อืม ใช่
แบบนี้รับไม่ได้นะ
อืมอืมอืมก็อยู่ข้างผู้ประท้วง
อยู่ข้างผู้ประท้วงเหมือนกัน
เพราะว่าผู้นำเนี่ยก็ยังเป็นสายเดิมนะครับ เป็นสาย
ฮูโกชาเวส
ซ้าย ใช่ใช่ยูโกชาเวส และประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี่โมเดโรนี่ก็ต่อต้านสหรัฐพอสมควรแต่วิธีการที่ต่างกับฮูโกชาเวส คือบอกว่าพร้อมจะ พูดคุยกับโอบามา ซึ่งแปลกนะคือเขาไม่ได้เจรจากับฝ่ายต่อต้านนะเขาบอกขอให้โอบามา มาเจรจากับเขาเลยเอ๊ะมันยังไง
เพราะว่าเขามองว่าอเมริกาเนี่ยอยู่เบื้องหลังอยู่ข้างเดียวกันกับผู้ประท้วง
ใช่
เพราะฉะนั้นมานั่งโต๊ะเจรจาคุยกันแบบเปิดเผยเอาความจริงมาพูดกันเลยดีกว่า
เอาแล้วโอบามาจะมาเจรจาได้ยังไงอ่ะ